สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้มา ปลูกทุเรียนดินเหนียวให้เบิ่งครับว่าปลูกแล้วก็สิมุงแสลมนะครับ ก็เรียกกิ่งพันธุ์มาก็บ่ได้กิ่งพันธุ์ใหญ่หรอกครับ กิ่งพันธุ์อยู่นี่ผมซื้อสิบ่ ค่อยเรียกกิ่งพันธุ์แพงครับเอากิ่งพันธุ์ บ่แพงแห้งครับธรรมดาครับ นี่ครับ กิ่งพันธุ์ครับ กิ่งพันธุ์ตัวนี้ร้อย ร้อยสามสิบบาทครับ นี่เป็น กิ่งพันธุ์ที่ว่าใบตันแล้วครับ ใบแก่แล้ว ปลูกลงไปประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะสิออกยอดนะครับนี่ ใบตันครับ นี่มีสองกิ่งครับมันนี่สิปลูกกิ่งหนึ่งครับ กิ่งพันธุ์ตัวนี้ก็เสียบสูงครับ เสียบสูงเลยครับนี่ กิ่งพันธุ์เสียบสูงครับ สิปลูกนี่บ่ได้ปลูกไอ้ครับปลูกดินเหนียวนะครับนี่ นี่ดินเหนียวถมแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่ ผม ผมเสริมเลยครับ สิบหล่อลายแห่ง เอ้ยปลูกดินเหนียวครับนี่ดินเหนียวครับนี่ เหนียวอันเหนียวแบบเหนียวเหนียวก้นสานะครับเป็นเหนียวแล้วเป็นดินมีหินน้ำเนี่ยครับนี่ นี่ครับสิปลูก ปลูกนี่ก็สิ ปลูกแล้วก็สิมุ่งแสลมน้ำครับ แล้วก็สิทางใบน้ำครับ ทางใบน้ำ นี่ครับกิ่งพันธุ์ แล้วสิ ปลูก เดี๋ยวสิขุดให้ให้ให้ ดูเห็นเลยครับว่าดินแบบอยู่นี่ดินเป็นดินหยังครับ เป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวครับ ครับเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวมีลูกรังนะ ดินเหนียวเครื่องเหนียวเครื่องลูกรังนะครับ ครับดินเหนียวครับ ดินเหนียวเป็นลูกเรียนลูกรังครับ นี่ครับพูดลงไปประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับพูดลงไปเป็นดินเหนียวลูกรังครับ กัดสีร่องผืดเนี่ยจังหน่อยครับกัน <coughs> เสียราจังหน่อยครับ ไตโคโลมาครับ ห้องมาหลายแล้วครับ เรียบร้อย ทำดีกว่าครับ รองพื้นกันเชื้อราเพราะว่า มันเป็นดินใหม่ครับ ดินใหม่ดินกำลัง ถมเลยครับถมประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่ครับ ผมกำลังอย่างนี้ครับ ครับกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ครับ กิ่งพันธุ์เนี่ย เป็นกิ่งกระโดงครับ คลิปนี้ก็สิมาให้เบิ่งเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกดินเหนียว ดิน ก้นสาก็ว่าได้ครับดินก้นสา ผสมดินหิน ปาดเลยถุงนี่บ่ได้อัน แหกเครื่องนึงดอกครับ นี่ครับ นี่ครับระบบราก ทุเรียนต้นน้อยๆดีอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ ระบบราก มันบ่คดครับ มันออกขางเลยครับนี่กำลังหากขาวกำลังออกครับข้างขางเห็นหากขาวป่ะ นี่ครับหากพร้อมสีออกครับ ทุเรียน ต้นขนาดนี้หากบ่คดครับต้นบ่ใหญ่ ปลูกเลยครับ บ่คดครับ คด จ่อขึ้นจังหน่อยครับ เดี๋ยวบ่ให้ ถม มันบิดเบา ครับพอดีก็เบา ว่าดินถมใหม่อยู่นี่มัน มันสิลงอีกอยู่ครับ มันสิ ลงอยู่เพราะว่าบ่ได้ถมเก่าครับ ถมใหม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ครับ ครับ ขวด อันนี้มันเป็นอัน หลังเตาจังหน่อยครับ มันก็ ตัวนี้สามารถใส่อินทรีย์เลยครับ ใส่อินทรีย์เลยครับทั้งใบเลยครับมันนี้ ใส่อินทรีย์เลยเลยใส่อินทรีย์เลยครับ รดน้ำครับ แล้วเอาอินทรีย์มาให้เบิ่งครับ อินทรีย์ นี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ครับ สามารถใส่ได้เลยครับเข้า ใส่ห่างๆต้นครับเพื่อว่าหดน้ำมันซึมลงไป เขาบ่ต้อง ประมาณยี่สิบมื้อใส่เทื่อหนึ่งครับเพราะว่าทุเรียน ใบแก่เลยครับสามารถใส่อินทรีย์ได้เลยครับ เพราะว่า อินทรีย์มันสามารถใส่ได้เลย กับทางใบครับแต่ใบเคมี บ่ให้ใส่ครับ ครับเดี๋ยวก็ หดน้ำเปียกๆสิมุงแสลม ให้เบิ่งครับ มุงแสลมพร้อม ว่าทุเรียน ปลูกใหม่ต้องมุงแสลมครับ ครับ <coughs> นี่คือมุงแสลมแล้วครับครับ มุงแสลมแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับมุงแสลม มุงแสลมให้ บริเวณช่วงหาโมงไปหาบ่ายโมงครับมุงแสลม มุงแสลม มุงเลยครับถามว่า ทุเรียนทำมันหน่อยถามว่าบ่มุงได้บ่ บ่มุง กะ ก็อยากให้มุงนะครับ อัตราหลอดอัตราเจริญเติบโตมันก็บ่ได้หลั่ง เพราะว่ามัน บ่ความซุ่มมันได้มันก็อยู่ได้ ถ้าบ่มุงนี่มันก็ก็ลงทุนเพิ่มก็บ่หลายครับ แสลมเม็ดหนึ่งก็สิบกว่าบาทก็ใส่เม็ดกว่า ถ้าหลายต้นเนี่ยก็ สามเม็ดก็ได้สองต้นครับมุงแสลมบ่เปลือง นี่ครับ มุงแสลมนี่ปลูกแล้วครับปลูกแล้วก็ รดน้ำบริเวณ ทรงพุ่มให้เปียกๆครับ <coughs> หดไปเลยครับบริเวณทรงพุ่มมัน เพราะว่าอาจปลูกใหม่นี่ หดให้มันซุ่ม เพื่อความร้อนของ พื้นผิวเฮาดินเฮามันบ่ได้ถึกน้ำจักเที่ย หดเปียกๆซุ่มๆเลยครับมื้อแรก ครับใส่ใส่อินทรีย์แล้วครับตัวนี้ใส่อินทรีย์แล้ว ใส่อินทรีย์แล้วหดเปียกๆเลยครับแต่ว่าบ่ได้ให้ค้างครับ บริเวณรอบมันเลยครับ มันซุ่มได้ หด เปียกๆเลยครับ บริเวณหดออกมาเลยครับกว้างเป็น เมตรพอละหดบริเวณทรงพุ่มมัน เฮาเพียว่าให้แปลงเฮามันซุ่ม บริเวณดินรอบเฮามันว่ามันสิไปหดแต่เงาครับ เอาหดไปเลยครับ หดไปให้เปียกเลยครับเพราะว่าดินตัวนี้มัน ส่วนมากสิอยู่นี่ดินใหม่ทำครับถมใหม่ๆเลยครับ ยังบ่ได้อยู่ตัวครับ ครับดินใหม่ๆถมประมาณอาทิตย์นึงนี่ครับตัวนี้ปลูก ปลูกให้เบิ่งครับ ว่าอยู่หลังบ้านก็มีแล้วครับปลูกตัวนั้นติดแล้ว ดินแบบเดียวกันนี่ครับ แบบเดียวกันเลยครับ ครับหดจังสี่ หดคู่มือเลยเหรอครับระดับนะครับ หดคู่มือให้ ชุ่มไปเลยครับ นี่ครับคือมุงแสลมนะครับ นี่ครับ ปลูกแล้วครับมุงแสลมแล้ว รดน้ำก็ให้ซุ่มไปบริเวณเลยครับนี่กว้างออกมาประมาณ เมตรพุ่นละครับ นี่ครับทุเรียนต้นร้อยสามสิบบาทครับ ถามว่า ซื้อแพงปลูกได้บ่กะ สำหรับทุเรียนมือใหม่เนาะบ่อยากให้ปลูกราคาแพงๆสูงๆครับ เกิดตายมากก็เสียดายครับ ผู้ลงทุนซื้อสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยก็มีสามร้อยห้าสิบก็มีครับแต่บ่มุงแสลมมาตายถิ่มซื่อๆครับ มีต้นละร้อยกว่าบาทนี่ถ้ามุงแสลมนี่ คุ้มบ่ ถ้าเฮาบ่ตายมันก็คุ้มครับเพราะว่าแสลมนี่ลงทุนประมาณสามสิบกว่าบาทครับ ต่อต้น ทุเรียน ต้นละสามร้อยสี่ร้อยก็ยังซื้อปลูกครับแสลมก็ ก็ลงทุนซื้อก็บ่กี่บาทครับ ประมาณเมตรห้าสิบ ถ้าสามเมตรก็ได้สองต้น แต่แต่ ทุเรียนเขายังซื้อแพงได้ แสลมเขาก็ผู้มีสวนบางเที่ยผู้มีสวนมีแสลมเก่าๆก็สามารถมุงได้บ่ว่าต้องเป็นต้องแสลมใหม่ครับ แสลมเก่าๆก็มุงได้ครับ นี่ ผู้ใดมีอัน มีฟางมีหยังก็เอามาคุ้มรอบเงาครับ แต่ว่าอย่า ปกเงาเลยครับ คุ้มรอบๆเลยคุ้มรอบห่างๆห่างต้นประมาณฟุตหนึ่ง ครับมุงแสลม โอ้สฟางพวกฟางคุ้มคุ้มดินให้ความซุ่มมันได้ครับ คุ้มออกมาเลยครับ ห่างฟุตหนึ่งเวลาหดน้ำมันก็ซุ่มโดนครับ ครับ การปลูกทุเรียนครับ ปลูกจะได้ให้รอด บ่ให้ตายครับเอาลงทุนไป ทุเรียนแต่ละต้นก็แพงครับ ซื้อต้นมาใหญ่กับกับใหญ่คือกันครับเฮาบ่ต้องลงทุนแพง ผู้มีทุนหลายกับ กับ บ่เป็นหยังครับซื้อต้นใหญ่แต่ว่าอยู่นี่ผมสิบ่เน้นซื้อต้นแพงแห้งครับ ครับ เราจะพาไปเบิ่งตัวมันติดแล้วครับอยู่หลังบ้านครับดินแบบเดียวกันนี่แหละครับ นี่ครับมาเบิ่งครับต้นมันติดแล้วครับนี่ติดแล้วครับ นี่ตัวนี้สามเดือนครับนี่นี่ยอดยอดเริ่มเดินแล้วครับนี่ นี่ตัวนี้ดินหินนะครับนี่นี่ครับตัวนี้ก็มุ่งแลมกันครับนี่ ตัวนี้น่า เสีย พุละครับประมาณเมษามันครับเรื่อยเมษาไปพฤษภาคมยังจะเอาจะแลมออกครับ ต้นมหันด้วยกันครับนี่ครับ ดินหินนี่ครับ ที่เอาไม้ว่างทับเงามันอย่างนี้ครับ จะไกล ไม่ใกล้เคียครับ นี่ก็นี่ก็ฮดคู่มือครับตัวนี้ใส่ได้อินทรีย์ครับ นะครับตัวนี้ก็เริ่มติดนะครับ นี่คือคือคือระบบหากรากเดินนะครับนี่ใบ ใบออกรอบนึงเลย ใบใหญ่ครับตัวนี้ก็ใส่ทางใบกับอินทรีย์ครับ ใส่ทางใบกับอินทรีย์อินทรีย์นี่ให้ สิบมือสิบห้ามือยี่สิบมือแล้วแต่ครับใส่ใส่ ใส่หน่อยๆ ให้กินอยู่เรื่อยๆครับ บ่ต้องใส่หลายครับยี่สิบมือใส่เท่านึงทางใบอาทิตย์ละเที่ยครับช่วงนี้เพราะทุเรียนยังหน่อย รากมันเดินครับ ต้องมีกินครับ นะครับเมื่อเบื้องต้นต้นมัน ต้นมันติดแล้วครับต้นมันใหญ่นี่ครับ นี่ครับ ต้นนี้ประมาณสามเมตรครับ ต้นนี้สองปีสามเดือน ดินหินกันครับดินหินข้างล่างเป็นดินเหนียวครับ <coughs> ขออภัยครับ ข้างล่างเป็นดินเหนียวครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ครับ สามเมตรครับ ตัวนี้ให้ให้อินทรีย์ได้เลยครับเพราะว่าให้เป็นปีแล้วครับมันเริ่มให้ เคมีกับแต่ แปดเดือนครับ เริ่มให้เคมีแปดเดือนเก้าเดือนก็เริ่มให้ได้ครับเคมีสลับกันครับเดือนละเที่ย เดือนกว่าก็ได้ครับนี่ตัวนี้ ดินหินดินเหนียวครับนี่ ตัวนี้ก็ ติดแล้วปีหน้านี่ น่าสิติดลูกอยู่มั้งครับตัวนี้ เพราะว่าต้นก็เริ่มใหญ่ในคันนี้ครับต้นนี้ต้นนี้แปดเดือนครับทุเรียนแปดเดือนนี่ แปดเดือนนี่ นี่ยอดเดิมตัวนี้ก็ใส่ เคมีอะไรเลยครับ สลับกันกับอินทรีย์ครับแต่ว่าอินทรีย์นี่ใส่ ยี่สิบมือใส่เส้นหนึ่งครับนี่เมื่อวานก็ใส่ไปแล้วครับอินทรีย์ แต่ว่าเคมีนี่ก็ เดือนหนึ่งเดือนกว่าแล้วแต่ครับ แต่ว่า อินทรีย์นี่มันกับบ่แพงแห้งก็ใส่ไปเรื่อยๆครับยี่สิบมือใส่เส้นหนึ่งแต่ทางใบนี่ ใส่กอแก้วครับตัวนี้นี่ฉีดทุกอาทิตย์ครับ เวลาก็ฉีดทุกอาทิตย์เลยครับ ครับ ทุเรียนดินเหนียวดินลูกรังนี่ครับ คือปลูกทุเรียน เฮ็ดจังไรมันหลอดก็ต้องมุงแสลมครับ ผู้คนว่ามีหลายมุงเนี่ยบ่มุงเนี่ยบ่ อากาศแถวบ้านเฮาครับ อากาศทั้ง จานบ้านเฮานี่ถ้าปลูกนานนี่ นี่ผมปลูกปีใหม่นะปีหกสี่บางหัน ถ้าบ่มุงนี่โอ้อัตราหลอดมันกัด ยากแห้งครับช่วงนี้ไหมฮะสงกรานต์มันมันมันห่อนแห้งครับ ถ้าปลูกช่วง พฤษภา ช่วงฝนตกนี่ มันก็แล้วแต่เนาะบางคนเขาก็บ่มุงครับแต่ว่าการเจริญเติบโตก็ช้ากว่า ทุเรียนที่มุงครับมุงแสลมนี่มันบ่หลัง มันบ่หลัง ถ้าหากลงหากเดือนมันก็ เดือนเลยครับ มันสีงาม เขียวครับ แบบแบบ แบบเพิ่นซ้ำไปขายนะครับเพิ่นเฮ็ดไปขายนะเพิ่นคือมุ้งแสลมครับเพิ่นก็หดน้ำมุ้งแสลม มันก็ใหญ่ครับมันก็ใหญ่ในถุงมันก็ยังใหญ่ครับคือมุ้งแสลมนี่มัน มันบ่หลังครับ มันสิโตเร็วครับมุ้งแสลมโตเร็วครับ ครับ นี่ตัวนี้แปดเดือนครับ ยอดเริ่มเดือนแล้วครับตัวนี้ สูงประมาณ สองเมตรนะครับ ทุเรียนแปดเดือนนี่ให้เคมีได้ครับตัวนี้ดินเหนียวครับ เคมีผสมอินทรีย์สลับกันไปครับใส่ได้ครับ นี่ครับ คลิปนี้กามาให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับ การปลูกทุเรียน ดินเหนียวปลูกให้รอดปลูกจังไดครับ ก็คือเฮาการเฮา ดูแลนี่นะครับการมุงแสลมนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ครับมีหยังก็สิเอามาลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวทุเรียนต้นนั้นติดก็สิมาลงให้เบิ่งอีกครับเพราะว่ามุงแสลมต้นนั้นแห้งดิน ดินเหนียวเลยครับ ถมทีถมกำลังถม อาทิตย์กว่าๆครับ ตากแดดบ่โดนครับปกติตากแดดให้ดีกับ ให้ถมใบตากแค่สองสามเดือนครับจังปลูกก็อย่างนี้ปลูกเลยครับ ปลูกกะกันเสียราไปนิดหน่อยครับ คลิปนี้ขอขอจบสำนี้แล้วครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ